คนเจอกันใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมี ID บ้านสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะวาง ID แรกให้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่า ID นี่ต้องรวมสอง ID นะคะ ทุกคนถึงจะได้บ้านแบบว่า perfect นะคะ เดี๋ยวเราสักครู่นะ พูดถึงอ่ะบ้านไหนที่มีสอง ID นะก็คือแบบว่าสไตล์บ้านของเขาก็คือสวยจริงๆเลยนะคะ ทุกคนอ่ะตอนนี้ก็เราอุ้มพระเอกไปแล้วกันนะคะ เราตัวเล็กๆแต่ว่าเราก็แข็งแรงนะจ๊ะ อย่าดูถูกคนตัวเล็กๆนะ แข็งแรงมากเลย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็ถึงแล้วร้อยกว่าเมตรเองค่ะ ว้าว my god ถึงแล้วค่ะ มาชนบ้านคนอื่นค่ะละ ทุกคนคะก็คือ ID แรกก็ได้บ้านประมาณแค่นี้นะคะ เราก็ต้องใส่ ID ที่สองถึงจะได้บ้านแบบว่า โอ้โห สวยจังเลย perfect อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน อ่ะตอนนี้เราก็ขอไปดูหน้าบ้านก่อนนะคะแอดมินก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าบ้านของเขาจะเป็นแบบไหน น่าจะเป็นตรงนี้แหละ โอเค อันนี้ก็คือข้างในบ้านของเขานะคะ ทุกคนอ่ะ อ่ะก็ขอเอาพระเอกลงก่อนแล้วกันนะคะ อ่าวางพระเอกลงเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเราจะบินไป เดี๋ยวเราจะวางอีก ID หนึ่งนะคะ ทุกคนถึงจะได้บ้านแบบ perfect สวยจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดมาตรงนี้แล้วก็นี่ไง อ้อทุกคนขอโทษทีลืม ลืม save ID ไว้นะคะทุกคนคะ อ่าเรา ID แรกของเรา ใส่เสร็จแล้วเราก็ต้อง save ID ไว้นะคะทุกคนอ่าเราก็กดไปตรงเนี้ยมีลูกศรออก แล้วก็กดไปจนถึงแบบว่ามันมีจุดๆอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราสักครู่นะเดี๋ยวก็ถึงละเดี๋ยวเวลาถึงแล้วแอดมินจะบอกว่ามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองค่ะนี่ไงมันจะถึงจุดๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็กดไป save ไปเลยนะคะ แล้วก็แล้วแต่เรานะคะ ทุกคนเราจะ กดอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจำได้อะค่ะ ทุกคนถ้ากดหนึ่งสองก็ได้เนี่ยอะก็ save ไว้เลย save ไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ save ไว้แล้วเราก็ นี่ไงเดี๋ยวเราจะจด ID ที่สองให้เลยอันนี้ ID แรกนะคะ ทุกคนเราก็จด ID ที่สองให้เลยนะคะ ID ที่สองของเราก็มีเก้าหนึ่งหนึ่ง หกห้า สามหนึ่ง หกเจ็ด แปดแปด แล้วก็ เจ็ดสี่ห้าค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะทุกคนและนี่ก็คือ ID ที่สองของเราเราต้องใช้ เราต้องใช้สอง ID นะคะ ทุกคนถึงจะได้บ้านแบบ perfect สวยมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะวาง ID ผิดนะคะ เก้าหนึ่งหนึ่งหกห้า สามหนึ่ง หก เจ็ดแปดแปดเจ็ดสี่ห้าถูกแล้วนี่คะ แล้วทำไมไม่ได้ โอเค เมื่อกี้สัญญาณไม่ค่อยจะมีนะคะ ทุกคนสัญญาณน้อยถึงจะ อ มาเป็นแบบนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วเราลืมแบบว่าเราก็กดตรงเนี้ย มันจะมีเบอร์สิบสองนะคะ เราก็กดข้างล่างนี้เลยนะคะถึงจะได้บ้านแบบว่าสวย perfect เขาจะประกอบบ้านให้เราเลยนะคะ ทุกคนถ้าเราต้องใช้สอง ID นะคะ อันนี้ก็คือข้างในบ้านนะเดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านเลยดีกว่าว่า ข้างในบ้านมีอะไรบ้างแอดมินก็ยังไม่ได้เข้าไปนะคะ ทุกคนนี่ไงก็คือแบบหน้าบ้านของเขาก็มีประมาณแค่เนี้ย สวยมากใหญ่แล้วก็สวยมากๆจริงๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิ อันดับบ้านเศรษฐีเลยนะคะ ดูสิคะหน้าบ้านสวยขนาดนี้เราจะไปดูข้างในดีกว่าว่า ข้างในสวยขนาดไหนเอ่ยว้าวตกสระว่ายน้ำแหละสระว่ายน้ำของเขาจะอยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนนี่อ่ะตอนนี้ก็ตกน้ำอีกอ่ะขอเข้าบินไปเข้าข้างในแล้วกันจะได้ไม่ตกน้ำบ่อยอะไรประมาณนี้ โอ้ต้นนี้สวยมากเลยนะคะต้นซากุระของเขาแบบปลูกได้น่ารักมากเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะโอ้ยบ้านของเขาใหญ่มากๆจริงๆค่ะทุกคน เราจะเดินทั่วไหมเนี่ยเพราะว่าบ้านใหญ่มากขนาดนี้เดินไม่ทั่วหรอกเนาะนี่ไงแบบโซฟาของเขาสิคะใหญ่สูงก็ใหญ่ยาวมากๆเลยอะโอ้โหก็คือแบบว่าโคตรสุดยอดจริงๆเลยนะคะอ้าวเมื่อกี้เราจะเข้าไปข้างในนี่ไงคะทุกคนอันนี้เป็นห้องนอนนะคะโอ้ยห้องนอนของเขาแอดมินไม่เคยเห็นนะคะทุกคนห้องนอนแบบเนี้ยก็สวยดีนะคะอ่ะขอลงตรงนี้แล้วก็นอนตรงนี้อ๋อคิดว่านอนไม่ได้โอเคอันนี้เป็นห้องนอนของเขานะคะแบบบ้านของเขาบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนนี่เขาปลูกดอกเอ่อต้นไม้ไว้ในห้องด้วยนะแบบโอ้โหอันดับแบบว่าสุดของสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ทุกคนใหญ่มากบ้านของเขาเนี่ยก็คือแบบ perfect มากเลยนะนี่เป็นห้องน้ำของเขานะคะ ทุกคนตรงนี้ใหญ่มากอ่ะถ้าแบบว่าเออถ้าเราทำความสะอาดได้แบบน่าจะเหนื่อยน่าดูนะคะ ทุกคนมันมีบันไดขึ้นไปข้างบนนะคะ ตอนนี้เราก็ขอดูแถวนี้ก่อนขอดูข้างล่างก่อนก่อนเดินแบบว่าให้ทั่วนิดนึงอะเนาะแบบอืมเดินแป๊บเดียวก็ออกไปมันไม่ใช่ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ทุกคนเห็นไหมใหญ่มากใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะอุ้ยโต๊ะทานข้าวอ่ะแบบ perfect มากเลยนะจ๊ะอุ้ยคนแบบว่าสร้างบ้านหลังนี้รู้สึกว่าเขาจะเก่งมากๆอันดับของเก่งเลยนะคะ ทุกคน perfect สุดๆเลยในนี่ห้องอะไรเอ่ยนี่ห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนแบบว่าพนักงานทำงานหรือเปล่าแบบเล็ก เล็ก เล็กพอสมควรนะแต่ก็สไตล์ของเขาน่ารักดีนะคะ ทุกคน บ้านหลังนี้แบบว่าใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะดูห้องน้ำเขาห้องน้ำเขาแบบว่า perfect สวยมากๆ มากๆของมากๆจริงๆนะคะทุกคน ว้ายน่ารักจริงๆเลยอะ เห็นไหมคะทุกคนบ้านอะถ้าหลังใหญ่มากๆเลยแบบว่าเราเดินแบบ ไม่ทั่วนะแบบว่ามันใหญ่ เราเดินจะงงๆหน่อยเพราะว่า ลงทางไงคะบ้านของเขาใหญ่มากเราก็ลงทางนะคะตรงเนี้ย อ่ะแล้วตอนนี้เราจะไปทางไหนดี เดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคนขอคิดขอคิดดูก่อน เพราะว่ามันบ้านเขาใหญ่ไงคะ นี่ตรงนี้เราก็เข้าไปแล้วอ่ะขอออกไปข้างนอกแล้วกันตรงนี้อะไรเอ่ยโอ้ยเขาตากผ้าซักผ้าเสร็จตู้ซักผ้าของเขาแบบว่าสวย perfect มากเลยนะคะทุกคน โอ้ยห้องครัวของเขาก็ แบบโอ้โหขนาดเดินแค่ข้างล่างอ่ะเรายังยังหลงเลยนะคะทุกคนแบบว่า หาทางออกเกือบจะไม่เจอเมื่อกี้ ตรงนี้แบบเรานั่งเล่นอะไรได้นะคะ แล้วก็มี มีชั้นบนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็หาบันไดขึ้นชั้นบนดีกว่าเผื่อว่ามีอะไรสวยกว่านี้อีกเนาะ เราขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ โอ้ย ขึ้นแบบว่าขาเราสั้นนะทุกคนบันไดเขาก็สูงมากอะ โอ้ยบรรยากาศดีมากดูสิคะเราแบบ perfect มากเลยนะคะนี่เวลาดูไปข้างล่างก็ได้ โอ้ยน่ารักจริงๆอ่ะใครทำบ้านหลังนี้ก็คือแบบว่าน่ารักจริงๆเลยนะคะ โอ้ยตรงนี้มี อะไรนะคะทุกคน ตรงนี้แบบว่าฟังเพลงเปิดเพลงฟังได้อะเหมือน เหมือนเหมือนเขาดูหนังอะเหมือนโต๊ะเขาดูหนังนะคะทุกคนตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะจ๊ะแอดมินก็จริงๆอะเนาะแบบไม่ค่อยรู้จักอะไรเลยอะ แบบไม่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนว้าวเตียงนอนของเขาก็สูงมากใหญ่มากนะคะทุกคนบ้านของเขาได้แบบ อันดับเศรษฐีมากๆเลยนะคะนี่เป็นห้องนอนของเศรษฐีนะคะว้าว my god กระเป๋าแบบว่ามีแต่ของแพงๆนะคะทุกคน โอ้ยสวยมากๆเลยอะชอบกระเป๋าอะ กระเป๋าแบบเขาจัดแบบ สุดๆเลยอะสามใบนั้นอะอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่เป็นห้องน้ำของเขาอะ เราไปตรงไหนดีตรงนี้ก็ระเบียง โอ้ยบ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยนะคะทุกคนสวยจริงๆเลยอะ ห้องนอนแล้วก็โอ้โห perfect มาก มีห้องอะไรอีกหรือเปล่า อะขอเดินดูแถวนี้ก่อนเผื่อว่ามีห้องอะไรอีก ขอดูตรงนี้ก่อน ว้าว my god อันนี้ห้องใหญ่มาก โอ้ยอันนี้เป็นห้องทำงานนะคะทุกคนห้องทำงานก็เก็บกระเป๋าวางไว้ตรงนี้ด้วย โอ้ยใหญ่มากอะ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าสวยมากแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ โอ้ยตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ห้องนอนของ ก็สวยมากๆจริงๆเลยนะคะ เนี่ยนอนอ่ะ อันนี้เป็นเตียงนอนเราจะไปนั่งทับหมอนได้ยังไงอ่านอนแบบนี้ละค่ะดีแล้ว เฮ้ยสวยมากเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแบบ เขาจะมีแบบว่าอันเนี้ยตรงนี้เป็นห้องทำงานแล้วก็มีห้อง ห้องนอนโอ้ย perfect มาก สวยมากๆมากของมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็ อุ้ยตรงนี้ต้องนั่งเล่นหรือเปล่าอุ้ยเนาะโอ้ยอันนี้เป็นห้องเด็กแน่เลยค่ะทุกคนเวลาเรานอนไปมัน มันเหมือนยังไงมันมันเหมือนเตียงเด็กอะค่ะทุกคนในเตียงเด็กเวลาเขาเด็กเขานอนก็นอนแบบนี้ โอ้ยไม่ไหวแค่นี้แหละ พอแล้วแหละอย่านั่งมากนอนมากเดี๋ยว เดี๋ยวเลอะของเขาอะไรประมาณนี้ โอ้ยสวยมากๆจริงๆเลยนะคะทุกคนบ้านหลังนี้ก็คือแบบใหญ่มากๆอ่ะตรงระเบียงออกไปได้ไหม อ่ะแล้วทำไมทำระเบียงออกไม่ได้ล่ะคะ ออกไม่ได้อะตรงเนี้ย เราจะออกตรงไหนดี เพราะว่าแอดมินก็งงๆอยู่เพราะว่าไม่เคยไม่เคยมา ไม่เคยเข้าบ้านใหญ่ขนาดนี้ค่ะทุกคน บ้านของเขาใหญ่มากๆจริงๆอ่ะ อ่ะ ว้าวตรงนี้ก็ออกได้นี่นา นี่ออกได้ไหมหรือว่ามันเป็นกระจกค่ะทุกคนว้าวเป็นกระจกค่ะ ออกไม่ได้อ่ะขอเข้าไปตรงนี้แล้วกัน พยายามหาทางออกเลยค่ะทุกคนแบบ เราจะไม่ได้ต้องไม่ต้องลงไปข้างล่างอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะตอนนี้เราก็ ต้องลงอ่ะแหละแบบว่าหาทางออกไม่เจอนะคะทุกคน อ่ะตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างละอ่ะเดินลงไปข้างล่างแล้วกัน ต้องหาทางออกนะคะทุกคนแบบ เรางงอ่ะบ้านของเขาใหญ่มากๆแล้วก็แบบ ยากจะหาทางออกนะคะทุกคน ข้างบนก็น่าจะมีระเบียงอะแหละแต่แอดมินแบบหาไม่เจอเนาะ อ่าตรงนี้ทางออกของเรานะจ๊ะ ทุกคนคะอย่าลืมมารีวิวกันนะคะเพราะบ้านของเขาใหญ่มากๆสวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากของมากจริงๆนะแอดมินไม่ได้โม้นะแบบสวยจริงๆอ่ะ ใหญ่แล้วก็สวยมากถ้าทุกคนแบบว่าทำละครสั้นอะไรประมาณนี้ ไม่มันไม่สั้นหรอกแบบยาวมากๆเลยแหละแบบบ้านของเขาใหญ่มากๆจริงๆนะคะ อ่าตอนนี้เราก็ขอถ่ายแบบ ถ่ายภาพแบบไว้หน้าปกก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านหลังใหญ่แล้วก็สวยขนาดนี้เราก็ทำแบบหน้าปกให้สวยๆหน่อยเนาะเดี๋ยวได้แบบ เดี๋ยวมีคนอื่นว่าแบบโอ๊ยทำไมบ้านของเขาสวยมากๆขนาดนี้แล้วทำไมทำไมเราทำหน้าปกไม่สวยอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องจับจับแบบว่าให้เหมาะสมกับบ้านหน่อยอะไรประมาณนี้ ว้าว my god บ้านของเขาแบบว่า perfect มากๆจริงๆเลยนะคะ ขอทำท่าหน่อยละกัน ถ้าแบบว่าสไตล์แบบน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เซ็กซี่ดีนะ อ่ะ ยังไงอันนี้ยกขาไปข้างหนึ่ง ทางไหนดีอะสไตล์ไหนน่ารักค่ะทุกคน เราก็ต้องเลือกแบบว่าสไตล์ที่น่ารักสุดๆอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะขอท่านี้ละกันนะจ๊ะ อ่ะขอสูงนิดนึง โอ้ยสวยมากๆบ้านหลังเนี้ย ถ้าสมมติว่าถ้าเรามีบ้านแบบนี้จะมีความสุขแบบว่าสุดๆเลยนะคะ อ่ะตอนนี้ก็ เราก็ต้องถ่ายเก็บไว้ภาพหนึ่งก่อนนะคะทุกคน สไตล์นี้แหละสวยดี แล้วก็กดไปตรงนี้แล้วก็หา หาที่มีตัว ยู ไอ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ถ่ายเก็บไว้เลย โอเคตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่เดิมเลยนะคะทุกคนคะ แล้วกลับมาทุกที่เดิมแล้วก็ ทำเป็นปกติแบบนี้ โอเคทุกคนคะอย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะจ๊ะแอดมินจะได้มีกำลังใจหา ID ใหม่ๆมาแจกทุกคนอีกนะคะ เวลาทุกคนกด กดติดตามให้แอดมินเสร็จแล้วเวลาแอดมินโพสอะไรไปทุกคนจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะคะตอนนี้แอดมินขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ